สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ พบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ไลน์อัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงปีศาจแดงที่มีเอ็นโกโลกองเต้ภายใต้นายใหญ่คนใหม่อย่างเอริกเทนฮากซีซั่นหน้าครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่ามีความท้าทายที่ยิ่งใหญ่รออยู่สำหรับเอริกเทนฮากครับ ที่เขากำลังย่างก้าวเข้ามาสู่รั้วโอลด์แทฟฟอร์ดในโรงละครแห่งความฝันในฐานะผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อไป เขาไม่อาจจะมีข้อแก้ตัวใดๆในการพาปีศาจแดงกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ให้ได้ แม้อาจต้องใช้เวลาบ้างในการปรับแต่งทีมในแนวทางที่เขาอยากจะได้ นั่นแปลว่าสโมสรจะต้องซื้อแข้งใหม่เข้ามาสู่ทีมอีกหลายตำแหน่ง แต่ในขณะเดียวกันนะครับก็มีผู้เล่นตัวหลากหลายรายเช่นเดียวกันที่จะย้ายออกไป ด้วยผลที่อาจต้องแตกต่างกันออกไป หลังจากที่สโมสรนั้นได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเทนฮากนี่แหละคือคนที่ใช่ แล้วก็จะเป็นนายใหญ่คนใหม่สำหรับพวกเขาซีซั่นหน้ายูไนเต็ดนะครับก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับว่ามีแข้งระดับท็อปหลายรายครับในยุโรป แล้วก็หนึ่งในแข้งนั้นที่ว่าก็คือเอ็นโกโลกองเต้ครับของเชลซี เอ็กเพรสสปอร์ตนะครับจึงได้คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงปีศาจแดงซีซั่นหน้านะครับที่มีกองเต้เป็นส่วนหนึ่งของทีมไว้ดังนี้ครับ เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับที่ยังคงเป็นดาวิด เดเคอาเหมือนเดิมต่อไป ด้วยผลเดียวกันนะครับที่ได้กล่าวมาถึงแล้วหลายครั้งก่อนหน้านี้ ส่วนกองหลังนะครับประกอบไปด้วย สี่ คนนะครับทิมเบอร์ แม็กควายวาราน และลูกชอ อารอน วันบิสกาแม้จะย้ายด้วยค่าตัวครึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับแต่ตลอดที่ผ่านมาครับเขาก็มักที่ถูกวิจารณ์อยู่บ่อยๆในหลายเรื่องครับโดยเฉพาะเรื่องของการช่วยทีมเล่นเกมรุก เขายังถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนของทีม และยิ่งถ้าเทนฮากเน้นเกมรุกอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมเข้ามาเป็นนายใหญ่คนใหม่ วานบิสกานั้นจึงไม่น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมภายใต้กุนซือชาวรัฐรายนี้ในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดครับ ทำให้มีข่าวว่าปีศาจแดงสนใจฮูเลียนทิมเบอร์ครับปากกำลังจอมแกร่งของอาแจ็คโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงจุดเด่นของเขาในการเล่นเกมรุก ยิ่งทำให้มองว่าทิมเบอร์นี่แหละคือหนึ่งในนักเตะที่สามารถมายกระดับเกมรับของปีศาจแดงได้ ที่อื่นๆในแผงแบ็กโฟร์แม็กควายครับน่าจะยังคงเป็นผู้นำในแผงหลังให้กับทีมต่อไป ซึ่งอย่างน้อยนะครับเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งนึงครับภายใต้ระบบใหม่ของนายใหญ่คนใหม่ เพราะยังเป็นที่เชื่อกันว่าแม็กควายครับคือปะการังที่มีศักยภาพสูงคนหนึ่ง หากลงเล่นในระบบที่ดีเช่นเดียวกันกับวารานครับที่จะได้เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของทีมในการดูแลหลังบ้าน ในขณะที่ลูกชอครับเชื่อกันว่าเขาหายเจ็บกลับมาแล้ว และเขาก็รับไฟเขียวในการลงสนามก่อนอเล็กเตลเรสในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับ ต่อมาพื้นที่ที่สำคัญของทีมนั่นคือแดนกลางครับ พวกเขาได้กองเต้เดยอง และก็บูโน่เฟนัส กองเต้กลายเป็นหนึ่งในแข้งนักเตะของสิงห์บลูที่มีฟอร์มสม่ำเสมอมากที่สุดคนหนึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่ย้ายจากเลสเตอร์ไปเชลซีเมื่อ หก ปีที่แล้ว และอาจจะกลับมาเป็นหนึ่งในแกนหลักดูแลพื้นที่แดนกลางให้กับทัพปีศาจแดงสำหรับซีซั่นหน้าครับพอล่าสุดนะครับมีข่าวว่ายูไนเต็ดเองนะครับได้ล็อกเป้าสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ว่าคือหนึ่งในเป้าหมายในการเสริมทัพของพวกเขาสืบเนื่องจากเป็นที่เชื่อกันว่าโทมัสทูเคิลครับนายใหญ่สิงห์บลูเชลซีนั้นอยากจะได้ห้องเครื่องตัวใหม่ที่มีอายุน้อยเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของกองเต้ครับนั่นแปลว่ากองเต้อาจจะได้ประสานงานร่วมกับเฟรงกี้เดยองผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในแข้งที่มีข่าวข่าวกับปีศาจแดงค่อนข้างแรงมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาครับ โดยเฉพาะหลังจากที่แมนยูนะครับได้เทนฮากมาเป็นกุนซือส่วนอีกรายยังคงเป็นบรูโน่เฟร์นันด์สเหมือนเดิมครับแม้ซีซั่นนี้ครับสตาร์โปรตุเกสรายนี้มีฟอร์มแผ่วไปบ้างแต่แน่นอนว่าเขายังถือเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญของทีมต่อไปและเป็นที่สุดท้ายครับคือแผงรุกคาดว่าจะเป็นซานโชโรนัลโดและก็แรดฟอร์ด เจริญซันโชแม้ใช้เวลาไปหน่อยในการปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษหลังย้ายจากดอร์ทมุนด์มายังโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาจะเป็นหนึ่งในแข้งที่จะเป็นกำลังหลักและอนาคตของสโมสรในอีกหลายปีต่อจากนี้โดยเฉพาะภายใต้ระบบของเอริกเทนฮากที่เน้นเกมรุกซึ่งน่าจะเข้าทางซานโชไม่น้อย จึงคาดว่าเขาน่าจะยังได้ประสานงานร่วมกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับที่ล่าสุดนั้นได้มีการเผยแบบไกลๆว่าเขาไม่มีปัญหาที่จะอยู่ต่อสู้ต่อไปร่วมกับทีมแม้ซีซั่นหน้านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามครับในตำแหน่งปีกนอกจากซานโชแล้วนะครับเทนฮากยังสามารถใช้งานนักเตะอย่างแรดฟอร์ดมาร์ซิยาลและก็อีลังกาได้อีกครับโดยเฉพาะแรดฟอร์ดเชื่อว่าจะสามารถก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งในเกมฟุตบอลได้เมื่อได้เทนฮากเข้ามาพร้อมกับระบบที่รับการยอมรับว่าเป็นเกรดพรีเมียมจริงๆครับ สำหรับข่าวต่อมาครับมาร์โก ฟาสบาเทนครับตำนานดาวยิงอัศวินสีส้มออกโรงแนะเอริกเทนฮากว่าที่ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าควรเดินหน้าในการคว้าตัวฮาคิมซีเยกจากเชลซีครับมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนครับที่ซีเยกเองนะครับจะย้ายมาค้าแข้งในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ เขาเคยเป็นหนึ่งในศิษย์เอกของกุนซือเทนฮากซึ่งถูกปั้นจนมีชื่อเสียงโด่งดังกับอาแจ็คและถูกตามจีบจากสโมสรใหญ่ทั่วยุโรปอย่างไรก็ตามครับ ซีเอ็กเองนะครับไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับเชลซีมากเท่าที่ควรนักในแง่ผลงานส่วนตัวอาจเป็นเพราะว่าเจ้าตัวนะครับได้รับบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยครั้งจนทำให้โอกาสในการลงสนามนะครับน้อยลงตามไปด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้โอกาสโดนปล่อยตัวออกจากสิงโตน้ำเงินครามค่อนข้างสูงหากมีใครสักคนนะครับกล้าทุ่มซื้อจริงๆ คุณรู้อะไรไหม ผมมองว่าตอนนี้ฮาคิมซีเยกเองนะครับปรับตัวเข้ากับฟุตบอลสไตล์อังกฤษได้แบบไร้รอยต่อแล้วล่ะ ถึงแม้โอกาสในการลงสนามให้เชลซีจะน้อยลงไปหน่อยแต่ก็ยังถือว่าเป็นผู้เล่นที่เก่งสุดๆคนหนึ่ง ฟานบัสเทนนะครับได้กล่าวกับ Sky Sport และหากเป็นไปได้เนี่ยผมอยากเห็นเอริกเทนฮากดึงตัวเขาไปร่วมงานด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องบอกก็รู้ดีว่าดีลนี้มันยอดเยี่ยมขนาดไหนถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆครับ ข่าวต่อมาแมนยูแซงลิเวอร์พูลเชลซีขึ้นเต็งสามชูเดวันดอฟสกี้ร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้ก็ฟังหูไว้หูนะฮะบริษัทรับพนันชื่อดังของอังกฤษครับออกมาให้ราคาการย้ายทีมของโรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้ครับกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นตัวเต็งในฝั่งของพรีเมียร์ลีกตามการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวกองหน้าทีมชาติโปแลนด์รายนี้ตัวเป็นข่าวคราวไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดและต้องการย้ายทีมหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อหาความท้าทายครั้งใหม่ ซึ่งมีหลายสโมสรในยุโรปครับให้ความสนใจรวมทั้งปีศาจแดงจากอังกฤษที่กำลังมองหาดาวยิงรายใหม่เข้ามาทดแทนเอดิสันคาวานี่ในฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ตามครับเว็บไซต์เบทแฟร์ครับได้ออกมาให้ราคาทีมเต็งที่จะคว้าตัวเลวานดอฟสกี้ไปครอบครองหลังจากที่ตลาดซัมเมอร์นี้เปิดตัวนะฮะโดยเขายกให้บาร์เซโลนาเป็นเต็งหนึ่งครับที่ราคาแทงสิบเอ็ดจ่ายแปดไม่รวมทุนตามมาด้วยเปเช่ครับแทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุนและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเป็นเต็งสามครับที่ราคาแทงหนึ่งจ่ายสิบหกไม่รวมทุนที่เหลือเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกทั้งหมดโดยทีมเต็งสี่มีสองทีมครับได้แก่ลิเวอร์พูลและก็เชลซีโดยมีราคาแทงหนึ่งจ่ายสิบแปดไม่รวมทุนครับ ข่าวต่อมาครับดีนเฮนสันนะครับผู้รักษาประตูตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกโดยพวกเขาด้วยครับพร้อมจะดึงมาเป็นมือหนึ่งของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิวครับ นายทวารวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ไม่มีโอกาสในการลงสนามให้กับต้นสังกัดในเกมลีกเลยแม้แต่นัดเดียวในฤดูกาลนี้แม้หลังจากที่ต้องตกเป็นมือสองรองจากดาวิด เดเคอาทำให้เขาเนี่ยมีข่าวในการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะครับเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นที่จะได้กลุ่มทุนจากซาอุดิอาระเบียเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อต้นซีซั่นได้แสดงความต้องการดึงเฮนดิสันนะครับไปเฝ้าเสาโดยมี เอส ดี ฮาว พร้อมจะการันตีตัวจริงให้ทันทีหลังจากที่เคยเกือบได้ตัวมาช่วยทีมในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมา คาดว่ามือกาปีศาจแดงรายนี้ครับจะต้องการย้ายออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะมีข่าวมาว่าเอริกเทนฮากเองนะครับพร้อมที่จะดันดีนเฮนสันนะครับขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนดาวิดเดเคอาก็ตามโดยหากมีการซื้อขายเกิดขึ้นเขาจะมีค่าตัวราว ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสิ่งที่เราวาดฝันกันไว้นะครับสิ่งที่เราคาดหวังกันไว้ในส่วนตัวของเอริกเทนฮากเองนะครับจะสามารถฟื้นฟูปีศาจแดงนะครับได้มากน้อยแค่ไหนครับหรือเขาจะถูกปลดออกก่อนนะอันนี้แอดมินก็เห็นมาเยอะแยะแล้วนะฮะทีมยังไม่ฉายแววนะครับแต่ผู้จัดการทีมโดนปลดกันระนาวนะฮะอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าเทนฮากของเรานะครับจะสามารถแก้จุดนี้ได้อย่างไรครับ เอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ